สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการข่าว อีหยังวะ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  ในช่วงกระจกแตก6ด้าน กระจกแตก6ด้านวันนี้ขอเสนอในช่วงตอน แดดแห่งสยาม ประเทศไทยมีอากาศที่ร้อนมาก ร้อนไหม้ร้อนไหม้ร้อนมาตั้งแต่โบราณ ประหนึ่งว่ามีภูมิประเทศตั้งอยู่บนกระทะทองแดง ภูมิอากาศของประเทศไทยเป็นแบบเขตร้อนหรือสวรรณา แบ่งออกเป็น3ฤดูคือ ร้อน ร้อนมาก ร้อนชิบหาย ร้อนมอดร้อนไหม้เป็นเวลา 12 เดือนจนแอร์พัง แต่จะร้อนเปรี้ยๆในเดือนเมษายน ดังนั้นองค์กรอนามัยโลกจึงมีมติให้สตรีหลังคลอดบุตรมาพักที่ประเทศไทยฟรี พร้อมแจกจ่าย underwear วากูรุ่น Unlimited Fire มีส่วนประกอบของใบหนาด ยอดผักบุ้ง ขมิ้นชัน ใบเป้าใหญ่ ใบมะขามและกวาน ให้สตรีหลังคลอดบุตรได้สวมใส่เดินตากแดดในประเทศไทย แทนการอยู่ไฟ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็ว Thank you จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการกระจกแตก6ด้าน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ลดความอ้วนแล้วเพลีย ลดความเตี้ยลงบ้างก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสำหรับวันนี้ ขอบคุณคอนโดสบายแลนด์ 5 นาทีจากรถไฟฟ้า ชาติหน้าถึงจะสร้างเสร็จ ขอขอบคุณสายด่วนออนไลน์ 212 224 236 248 ข้อมูลทันใจ ไม่มีอันไหนรู้จริงค่ะ ขอขอบคุณ หมู่บ้านสบายแลนด์ จุดเริ่มต้นของความรัก จุดแตกหักทางการเงินค่ะ ขอขอบคุณพรประสาทคลินิก รักษาสิวที่ไหนไม่ได้ ที่เราก็เช่นกันนะคะ ขอขอบคุณเหล้าต้มตาดาวเรือง กินวันเสาร์ เมาวันอาทิตย์ แอดมิดวันจันทร์ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ